สวัสดีครับคลิปนี้กลับมาให้ความรู้เรื่องของการคุมอาหารอีกทีหนึ่งนะครับมีน้องๆหลายคนถามมันเข้ามาเยอะเลยเยอะมากเลยว่า พี่ครับถ้าเราจะเริ่มต้นลดไขมันเราควรกินประมาณไหนดีครับเราควรเริ่มยังไงดีครับ <laughs> จริงๆเรื่องคลิปการคุมอาหารเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วผมเคยทำไว้เรื่องชื่อคลิปว่า5วิธีการคุมอาหารอย่างง่ายหรือ5เทคนิคการคุมอาหารอย่างง่ายนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูกดเข้าไปดูที่ตัว i ขวาบนด้านจอนี่นะครับจะแปะลิงก์ไว้ให้นะลองไปฟังดูก่อนนะครับว่าการเริ่มต้นคุมอาหารมันเริ่มต้นยังไงนะครับก็ในคลิปนั้นก็ค่อนข้างจะแบบละเอียดแล้วก็ผมมองว่ามันเอาไปปรับใช้ได้ง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งในเรื่องของการคุมอาหารก็คือการกินโปรตีนนะครับ ตรงนี้ผมเห็นเป็นปัญหาแบบโจทย์ส่วนใหญ่เลยว่าคนส่วนใหญ่ที่แบบเริ่มออกกำลังกายนะเริ่มมาออกกำลังกายมาลดความอ้วนมาเริ่มไดเอทลดไขมันเนี่ยก็ จะกินโปรตีนกันค่อนข้างน้อยอ่ะเรียกว่าอาจจะไม่ถึงในเกณฑ์ที่ร่างกายจะเอาไปซ่อมแซมเอาไปสร้างกล้ามเนื้อเลยดีกว่านะครับก็ อาหารคือยังเรียกว่าบางคนอ่ะอาจจะกินแบบพวกข้าวแกงตามร้านทั่วไปหรือแบบกินพวกไก่ฉีกในก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยผมมองว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีโปรตีนไหมมีแต่อาจจะไม่เพียงพอนะครับ โจทย์แรกเลยเนี่ยผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าเรากินอาหารเนี่ยนะครับวันละ3มื้อสมมุติวันละ3มื้อนะบางคนอาจจะวันละ4มื้อ5มื้อแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาง่ายๆก่อน3มื้อเนี่ย มื้อหลักนะครับเช้ากลางวันเย็นเนี่ยควรจะมีโปรตีนให้ครบทุกมื้อก่อน ควรจะมีโปรตีนให้ครบทุกมื้อเนี่ยก็เช่นมื้อเช้าเนี่ยกินอะไรมื้อเช้ากินอาจจะไข่ไก่สัก 3-4 ฟองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยกินไข่ 3-4 ฟองเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอะไรไม่ถ้าเกิดเราออกกำลังกายแล้วเราคุมมื้อที่เหลือของวันดีเนี่ยนะครับไข่ไก่ไม่ได้ทำให้คุณอ้วนไข่ไก่ 3-4 ฟองไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลเราเพิ่มขึ้นมาเราออกกำลังกายเรามีการใช้พลังงานไม่ต้องกลัวนะครับมื้อกลางวันเรากินอะไรเรากินไก่ย่างไก่ย่างลอกหนังเรากินปลาดุกย่างอะไรเงี้ยกับข้าวเหนียวไหมกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมื้อเย็นกินอะไรมื้อเย็น เนี่ยอาจจะไม่ต้องไปกินแบบปลาแซลมอนกินอะไรพวกนั้นเอาง่ายๆแค่แบบหาปลานึ่งตามตลาดนัดได้ไหมปลานิลนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือปลาทับทิมนึ่งสักตัวนึง นะถ้าไม่มีงบอีกทำยังไงไปกินปลากระป๋องไม่ใช่ปลากระป๋องไปกินทูน่ากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้กินบ่อยนะอะไรที่มันเป็นแบบว่า อาหารกระป๋องอะไรพวกนี้อยากให้กินอาหารที่มันเป็นอาหารทำสดๆอะไรอย่างงี้นะครับมันจะได้แบบรสชาติดีแล้วก็ไม่ได้มีพวกแบบอะไรที่อยู่ในกระป๋องนานๆนะครับเป็นอาหารสดว่างั้นเถอะ ก็สำหรับโปรตีนเนี่ย บางคนอาจจะยังกินได้น้อยแล้วก็ไปกินผิดประเภทอะถ้าไปกิน พวกแบบ ไส้กรอกอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่โปรตีนนะเว้ยไส้กรอกมันเป็นพวกแบบไขมันสัตว์อัดรูปมันเป็นอาหารแปรรูปนะครับถ้ากินโปรตีนผมแนะนำว่าให้กินโปรตีนพวกแบบจากเนื้อสัตว์อะจากเนื้อสัตว์เป็นหลักจากถั่วก็ได้พวกถั่วเหลืองเต้าหู้นะครับในนมก็โอเคในนมก็โอเคแต่ในนมเนี่ยก็เป็นโปรตีนที่อาจจะไม่ได้เป็นโปรตีนเพียวๆอาจจะในนมมันจะมีพวกคาร์โบไฮเดรตด้วยมีพวกไขมันจากนมด้วยนะครับก็กินพวกนี้ยืนพื้นหลักๆ3มื้อก่อนแล้วไอ้มื้อพวกมื้อกินเล่นแล้วก็ไปกินพวกถั่วไปกิน ฟักทองไปกินมันต้มไปกินอะไรพวกนี้นะครับให้แบบแก้หิวแต่มื้อหลักๆยังไงคุณต้องมีโปรตีนให้ครบนะครับนี่คือโจทย์ แรกๆอย่างง่ายนะยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการคำนวณโปรตีนการชั่งนะครับแต่ถ้าเกิดอยากรู้ผมจะแนะนำให้ก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายนะครับผมแนะนำว่าโปรตีนเนี่ย อันนี้สำหรับคนที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้ออยากจะรักษากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเอาง่ายๆคือเน้นเรื่องหุ่นนะเน้นเรื่องหุ่นมากกว่าสมรรถภาพเรื่องกีฬาถ้าเรื่องสมรรถภาพเนี่ยเขาจะให้ไปกินพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะหน่อยใช่ไหมแต่เราเน้นเรื่องหุ่นนะครับผู้ชายเนี่ยควรจะกินโปรตีนประมาณ 1.5 กรัมถึง 2.2 กรัมเนี่ยผมคิดว่าเยอะแล้วนะถ้าไม่ใช่นักกีฬาเพาะกายหรืออะไรเงี้ย 2.2 กรัมคือเยอะแล้วนะครับ 1.5 ถึง 2.2 ถ้าเป็นผู้หญิงจะประมาณ 1 ถึงประมาณ 2 กรัม 2เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วสำหรับผู้หญิงนะครับลองไปดูนะว่าแบบอกไก่อกหนึ่งให้โปรตีน20 กรัมเราหนัก60 กิโลเงี้ยเราก็ต้องการอกไก่วันหนึ่งประมาณ3อกอะไรงี้ไม่ต้องไปกิน3อกก็ได้มื้อเช้าไข่ต้ม4ฟองกลางวันอกไก่อกหนึ่ง200 กรัมเย็นเป็นอะไรกุ้งก็ได้เป็นกุ้งลวกจิ้มซีฟู้ดอีก200 กรัมแค่นี้โปรตีนถึงแล้วสำหรับคนที่น้ำหนักตัว60อะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างแรกเลยผมอยากให้เพิ่มโปรตีนขึ้นมาก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราไปฟิตเนสไปออกกำลังกายเนี่ยร่างกายมันต้องการ การซ่อมแซมถูกป่ะมันต้องซ่อมแซมเส้นใยกล้ามเนื้ออะไรที่มันเราไปออกกำลังกายไปยกไปอะไรมันนะครับกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็ยิ่งกินน้อยเนี่ยมันผิดเลยนะครับมันผิดวิสัยของการที่เราจะมีรูปร่างดีเลยเพราะว่า ร่างกายมัน recover ไม่ทันอาหารมันมีน้อยยิ่งคุณกินโปรตีนไม่ถึงนะครับหุ่นมันก็ไม่พัฒนานะไขมันมันก็ไม่ลดลงนะครับโจทย์แรกๆเลยคือไปเพิ่มโปรตีนก่อนนะแค่นี้เอาแค่นี้นะครับสรุปแค่นี้คือคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับที่แบบเพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักเพิ่มอะไรพวกนี้เป้าแรกเลยคุณไปกินโปรตีนให้มันถึงก่อนนะครับไปกินโปรตีนพยายามเน้นๆเลยถ้าเกิดคำนวณได้ก็อยากให้คำนวณให้แบบละเอียดพอเห็นภาพพอประมาณนะครับโอเคสำหรับบางคนถามว่าพี่ครับถ้าเกิดผม กินได้ไม่ครบกินโปรตีนได้วันละ2มื้อเนื้อสัตว์วันละ2มื้อผมไม่มีเวลาอะไรเงี้ย ก็ลองดูว่าเรามีงบไหมถ้ามีงบก็ไปเพิ่มในส่วนของเวย์โปรตีนเข้ามาโอเคเหมือนกันกินเวย์กินได้นะครับกินเป็นอาหารเสริมอาจจะเสริมหนึ่งวันละ2ครั้งอย่างเงี้ยเสริมวันหนึ่งวันละ2ครั้งนะครับมื้อเช้ากับมื้อหลังออกกำลังกายที่เป็นมื้อที่แบบร่างกายต้องการดูดซึมโปรตีนเป็นเวลาที่แบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงเราตั้งโจทย์เลยว่าแบบเฮ้ยพี่ผมกินโปรตีนตัวไหนดีกล้ามจะได้ใหญ่แบบหุ่นจะได้ดีไอ้อย่างนั้นมันผิดนะครับเราไปกลับหัวพีระมิดอะอาหารเสริมมันคือยอดพีระมิดนะเว้ยแต่พื้นฐานน่ะฐานของพีระมิดคือการที่เราอะนะครับคุมอาหารการที่เรากินอาหารหลักให้ดีนะกินอาหารหลักให้ดีนะครับคือฐานพื้นฐานของพีระมิดนะครับคุมแคลอรี่ให้ดีเนี่ยคือฐานแล้วส่วนเรื่องของเวลาที่กิน นะความถี่ของมื้ออะไรเนี่ยมันก็เป็นฐาน แต่ชั้นบนเนี่ยชั้นบนยอดๆเลยเนี่ยมันคือเรื่องของอาหารเสริมนะครับไม่อยากให้ไปแบบว่า ไปกลับยอดลงมาว่าเราต้องกินอาหารเสริมถึงจะได้แบบกล้ามมาเร็วๆอะไรเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์นะอยากให้แบบคนที่เขาลดน้ำหนักได้ความรู้ที่โอเคเริ่มต้นทำได้ง่ายแล้วก็ฟังแล้วแบบไม่มีอะไรที่มันยากนะครับลองส่งคลิปนี้ให้เขาฟังนะครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนนะครับยังไงก็ถ้าเกิดใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอยากให้ทำเรื่องอาหารหรืออธิบายเรื่องอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมมาอ่านมาเช็คดูว่าโอเคเรื่องไหนน่าสนใจแล้วเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับจะมาอัดคลิปให้เพิ่มเติมนะครับก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ